หลังจากก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์บำรุงรักที่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันรักษาตัวกว่า 5 เดือนท่ามกลางแฟนๆที่ตกใจและเป็นห่วงจำนวนมากก่อนที่เขาจะอาการดีขึ้นตามลำดับและหลายคนก็พากันรอให้เขากลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งล่าสุดหลังมีภาพของหนุ่มเอสพาภรรยาและลูกสาวไปทักทายพี่ๆในช่อง 7 พร้อมเผยความรู้สึกที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งในขณะที่สาวคิตตี้ภรรยาโพสต์ภาพและแคปชั่นว่าครั้งแรกที่ช่องมีเพียงรอยยิ้มและความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่านั้นสามีของฉันโชคดีมากที่ได้รับการสนับสนุนที่น่าทึ่งจากครอบครัว CH7 ของเขาและเขาถือโอกาสขอบคุณทุกคนในวันนี้ขอบคุณอีกครั้งจากก้นบึ้งของหัวใจของเราด้านแฟนๆที่เห็นคลิปของหนุ่มเอสพากันมาไลค์และมอบกำลังใจให้อย่างมากมายอาทิยินดีด้วยค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงคุณเอสแข็งแรงสดใสมากๆเลยนะยินดีด้วยนะคะหล่อขึ้นเลยพี่เอสแข็งแรงมากๆแล้วยินดีด้วยนะคะรักเอสมากพระเอกใจดีเป็นต้นหลังจากก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์บำรุงรักที่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันรักษาตัวกว่า 5 เดือนท่ามกลางแฟนๆที่ตกใจและเป็นห่วงจำนวนมากก่อนที่เขาจะอาการดีขึ้นตามลำดับและหลายคนก็พากันรอให้เขากลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งล่าสุดหลังมีภาพของหนุ่มเอสพาภรรยาและลูกสาวไปทักทายพี่ๆในช่อง 7 พร้อมเผยความรู้สึกที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งในขณะที่สาวคิตตี้ภรรยาโพสต์ภาพและแคปชั่นว่าครั้งแรกที่ช่องมีเพียงรอยยิ้มและความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่านั้นสามีของฉันโชคดีมากที่ได้รับการสนับสนุนที่น่าทึ่งจากครอบครัว CH7 ของเขาและเขาถือโอกาสขอบคุณทุกคนในวันนี้ขอบคุณอีกครั้งจากก้นบึ้งของหัวใจของเราด้านแฟนๆที่เห็นคลิปของหนุ่มเอสพากันมาไลค์และมอบกำลังใจให้อย่างมากมายอาทิยินดีด้วยค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงคุณเอสแข็งแรงสดใสมากๆเลยนะยินดีด้วยนะคะหล่อขึ้นเลยพี่เอสแข็งแรงมากๆแล้วยินดีด้วยนะคะรักเอสมากพระเอกใจดีเป็นต้น